สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เปิดสอนในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา โดยยึดแนวทางตามมาตรฐานคุณวุฒิระดับปริญญาตรี และมาตรฐานวิชาชีพพุทธศักราช 2562 ซึ่งมีเป้าหมายในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณธรรม มีความรู้ มีความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ในการแสวงหาแนวทาง ในการแก้ไขปัญหาทางวิชาการ และวิชาชีพในศาสตร์ของวิชาชีพครู ให้สามารถประกอบวิชาชีพได้อย่างมีคุณภาพ และสามารถทำงานร่วมกับชุมชน ท้องถิ่น และหน่วยงานอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำความรู้ไปใช้ในการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น หรือทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยในงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาสังคมศึกษา ให้เกิดประโยชน์กับสังคมและประเทศชาติ ปรัชญาและความสำคัญของหลักสูตร หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสังคมศึกษา มีปรัชญาที่จะผลิตบัณฑิตครูสังคมศึกษา ให้มีจิตวิญญาณความเป็นครู รอบรู้ในเนื้อหา มีทักษะการสอนในศาสตร์สังคมศึกษา เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงตามสังคมที่พึงประสงค์ การเป็นสังคมฐานความรู้ และสังคมที่มีการพัฒนาที่ยั่งยืน มีการพัฒนาเศรษฐกิจแบบพอเพียง มีสมรรถนะในการใช้เทคโนโลยี มีความสามารถด้านภาษา ด้านทักษะชีวิต สามารถนำความรู้สู่สังคมที่พึงประสงค์ได้ วัตถุประสงค์ของหลักสูตร เพื่อพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ในศาสตร์สังคมศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทฤษฎีและการปฏิบัติ ตลอดจนมีความรู้ด้านวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อให้นักศึกษามีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ มีคุณธรรมจริยธรรม ความกล้าหาญทางจริยธรรม และมีภาวะผู้นำในสังคมนักศึกษามีทักษะด้านการจัดการเรียนการสอนทางสังคมศึกษา สามารถแก้ไขปัญหาด้านการสอน และด้านการวิชาสังคมศึกษา ตลอดจนติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการ และนักศึกษามีความอดทน รับผิดชอบ มีวินัย ใจกว้างและจิตอาสา เพื่อนำไปสู่ครูสังคมที่มีประสิทธิภาพ คณาจารย์ประจำสาขาวิชาสังคมศึกษา อาจารย์ดร.ประทวน วันนิช หัวหน้าสาขาวิชาสังคมศึกษา รองศาสตราจารย์ดร.สุนันท์เสนารัตน์ อาจารย์ฝ่ายบริการวิชาการ อาจารย์ดร.อุดมชัยสุวรรณ อาจารย์ฝ่ายบริการวิชาการ รองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยยศโสธร อาจารย์ฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธงชัยศรีโสพล อาจารย์ฝ่ายวิจัย อาจารย์บัญชานวลสาย อาจารย์ฝ่ายนวัตกรรมทางการศึกษาและสื่อการเรียนการสอน อาจารย์วิศวมาศปาลสาร อาจารย์ฝ่ายกิจการนักศึกษา อาจารย์ภาวิดาแสนวันดี อาจารย์ฝ่ายวิชาชีพครูและเทคโนโลยีสารสนเทศ และอาจารย์ดร.มนูญสอนพลงาม อาจารย์ฝ่ายทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม และเลขานุการสาขาคณะกรรมการนักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษาประจำปีการศึกษา 2568 นายธรรมราชเต็มดวง ประธานนักศึกษา นางสาวนิชการโคกรวด รองประธานนักศึกษา นายพงศกรเขียวดีบุญสิริ รองประธานนักศึกษา และสมาชิกกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ และปรับพื้นฐานนักศึกษา เพื่อชี้แจงให้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับสาขาวิชาสังคมศึกษา และการปฏิบัติตัวในการอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้อย่างมีความสุข และเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นให้กับนักศึกษาใหม่โครงการพิธีไหว้ครูและทำบุญตักบาตร กิจกรรมที่แสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ และฝากตัวเป็นศิษย์ พร้อมทั้งทำบุญเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่นักศึกษาโครงการ Freshie Night เป็นงานเลี้ยงต้อนรับนักศึกษารุ่นน้องชั้นปีที่ 1 และสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องกิจกรรม Open House เป็นกิจกรรมที่ให้คำแนะนำในการศึกษาต่อของนักเรียน เพื่อให้ตรงต่อการเข้าศึกษาในระดับอุดมศึกษา กิจกรรมซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรโครงการกีฬาสานสัมพันธ์และสวัสดีปีใหม่ เป็นกิจกรรมที่มุ่งส่งเสริมให้นักศึกษามีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติการเลือกตั้งคณะกรรมการสาขา เป็นเวทีในการส่งเสริมประชาธิปไตย และทักษะภาวะผู้นำให้แก่นักศึกษา ค่ายวิชาการทางสังคมศึกษาสำหรับการบริการวิชาการสังคมศึกษาแก่โรงเรียนในจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมทั้งยังพัฒนาทักษะในการจัดการเรียนรู้แก่นักศึกษา โครงการวิจัยและสัมมนาทางสังคมศึกษา ค่ายกระดานสานฝัน เป็นค่ายจิตอาสาเพื่อการพัฒนาโรงเรียน ทั้งในด้านวิชาการและการพัฒนาบริบทของโรงเรียน และการจัดกิจกรรมพร้อมทั้งเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ วิชาชีพครูให้กับนักศึกษา การอบรมเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการบูรณาการศาสตร์ทางสังคมศึกษา ในด้านของการจัดการเรียนรู้ในท้องถิ่น อย่างเป็นกระบวนการ และบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โดยสามารถใช้ชุมชนเป็นฐานแห่งการเรียนรู้ โครงการ Goodbye Senior เป็นการแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง กิจกรรมภาคสนามทั้งในประเทศและต่างประเทศ สาขาวิชาสังคมศึกษาได้จัดให้มีการศึกษาดูงานทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้นักศึกษาได้เกิดองค์ความรู้ใหม่ และเห็นบริบทสภาพจริงที่มีความสัมพันธ์กันของทางด้านภูมิศาสตร์ ศาสนา เศรษฐศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง โครงการสานสัมพันธ์กับภาคีเครือข่าย การเป็นผู้นำ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สาขาวิชาสังคมศึกษาได้พัฒนานักศึกษาให้มีภาวะความเป็นผู้นำ จนได้รับความไว้วางใจจากทางนักศึกษาและคณาจารย์ ให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำนักศึกษาทั้งในระดับคณะและระดับมหาวิทยาลัย อาทิเช่น นายจิรายุทธเครือเนียม นักศึกษาชั้นปีที่ 2ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติคนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2568 นายKITTITHAT PHATCHANI นายพรหมินทร์แสนรำ และนายจีรวุฒิแก้วสมุทร คณะกรรมการองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2568 นายพานุพงษ์สารคล่อง นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ดำรงตำแหน่งกรรมาธิการฝ่ายระเบียบวินัยนักศึกษาของสภานักศึกษาภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2568 นางสาวนภนาราปิยไพร นักศึกษาชั้นปีที่ 2 ดำรงตำแหน่งฝ่ายประชาสัมพันธ์ สภานักศึกษาภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2568 นางสาวสุกันดาชกันศิลป์ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ดำรงตำแหน่งรองประธานสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ฝ่ายวิชาการ ประจำปีการศึกษา 2568 นายธนากรแสวงหา นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ดำรงตำแหน่งประธานอนุกรรมการหอพักนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2568 นางสาวปิยากรกำลังรำ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ดำรงตำแหน่งประธานค่ายกระดานสานฝัน ประจำปีการศึกษา 2568 และนางสาวปรีนาภาสายศ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ดำรงตำแหน่งประธานชมรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรม ประจำปีการศึกษา 2567 การทำงานร่วมกับชุมชน สู่ผลงานระดับมหาวิทยาลัยและระดับประเทศ สาขาวิชาสังคมศึกษาได้พัฒนานักศึกษาอย่างเป็นระบบเรื่อยมา การเรียนรู้ที่ใช้ชุมชนเป็นฐาน จนสามารถส่งผลงานเข้าประกวดและได้รับรางวัล ทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและระดับประเทศ อาทิเช่น นายณัฐพัฒน์อุ่นสิริวงศ์ นักศึกษาชั้นปีที่ 5 ได้รับรางวัลนักศึกษาพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2567 นางสาวกัญญพัฒน์ดีชัยรำ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 และนายวีรพลชื่อรำ นักศึกษาชั้นปีที่ 5 ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับแพลตินัม โครงการส่งเสริมงานหัตถกรรมพื้นบ้านจักสานผ้าทอวัฒนธรรมอีสานใต้ เงินรางวัลมูลค่า 200,000 บาท พร้อมศึกษาดูงานที่ประเทศคาซัคสถาน ประจำปี 2024 จากมูลนิธิรากแก้ว รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ Best of the Best ประเภทอยู่ดี โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ปี 2567 จากธนาคารออมสิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับแพลตินัมดีเด่นระดับประเทศ เงินรางวัล 20,000 บาท ประจำปี 2025 จากรากแก้ว Nexus Thailand National Exposition 2025 รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 UBI Soft Power ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และรางวัลชนะเลิศการส่งเสริมพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น จากธนาคารออมสินภาค 12 นางสาวสิริพนิกาสายธนู นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ประเภททีมผสม จากชมรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดสวดโอเอวิหารราย ส่วนภูมิภาค ประเภททีมผสม ระดับอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ชิงโล่รางวัลพระราชทาน จากกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม นางสาวสิริพนิกาสายธนู นางสาวชยานุชดวงหอม และนางสาวสร้อยสุดาศรีสมพงษ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงการเยาวชนอาสาสานต่อพระราชดำริ เยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อม โอบอ้อมสังคมยั่งยืน RDPB แคมป์รุ่นที่ 14 รางวัลโครงการระดับแพลตินัมดีเด่น ประเภทโครงการใหม่ และรางวัลโครงการดีเด่นด้านสิ่งแวดล้อม จากรากแก้วเอ็กโพซิชั่น นางสาวนีรชาแก้วพิรม นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ได้รับรางวัลนักศึกษาผู้มีผลการศึกษาดีเด่น จากกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นางสาวปรีนาภาสายศ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ได้รับรางวัลนักศึกษาผู้ทำกิจกรรมดีเด่น ประจำปี 2568 จากกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ นาย KITTITHAT PHATCHANI นักศึกษาชั้นปีที่ 3 ได้รับรางวัลนักศึกษาผู้ทำกิจกรรมดีเด่น จากกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และนายอนุวัฒน์ชัยเศรษฐี ได้รับรางวัล Winner Gentleman of Korat Thailand 2025 และดำรงตำแหน่ง Mr. Cosmopolitan Thailand 2025 สาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มุ่งผลิตบัณฑิตให้ตรงตามอัตลักษณ์ของสาขาคือ บุคลิกดี มีมารยาท ฉลาดคิด จิตอาสา